สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะคะ มาสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวจานคู่ ขาธรรมดามานะคะ อา อาขอบคุณลูกค้านะคะอาอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิมากนะคะ ที่สั่งสินค้าเรามานะคะกำลังลำจะนำขึ้น นำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดอ่าข้าวโพดสองแถวจานคู่ขาธรรมดามานะนะคะ ดูคาน คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ตัวคานใช้อ่าเหล็กสี่มิลนะคะ แบบหนานะคะ ตัวนี้เราก็จะแถม อ่าตัวแถมก็คือแถมสลักไปให้สามตัวนะคะ แถมสลักให้สามตัวค่ะ ดูจาน จานแหวก เป็นจานใบขี้เมาสิบสี่นิ้วนะคะ ดูขากบนะคะ ขากบมีสองขากบขาแรกไม่ลงกบขาที่สองต่อนะคะ ดูกงจักรนะคะ กงจักรนี้ก็ใช้เหล็กดามนะคะ กันอ่า อ่าขูดหญ้าขูดอะไรไปนะคะ ตัวนี้อ่าดูสเตอร์นะคะ ดูสเตอร์นะคะ ดูโดยรอบนะคะ อ่าทีนี้ถังข้าวโพดนะคะ ถังข้าวโพดมีสองถัง ในถังข้าวโพดนี้จะมีจาน จานที่ใส่ไปให้แล้ว คือเป็นจานสี่หุนนะคะ จานสี่หุนข้าวโลบข้าวโพดจะลงทีละสองเม็ดนะคะ ระยะห่างของต้นยี่สิบเซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน ตัวนี้จานแถมนะคะ จานสามหุนครึ่งข้าวโพดจะลงทีละหนึ่งเม็ดนะคะอ่าระยะห่างของต้นก็คือสิบห้าเซนนะคะ ดูถังปุ๋ยนะคะ ดูถังปุ๋ย เปิดถังปุ๋ยแน่ เปิดถังปุ๋ยแน่บาท ดูถังปุ๋ยนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ อ่า ดูในถังปุ๋ยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ในถังปุ๋ยนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ ระยะห่างของร่องจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งคือหกสิบห้าเซนนะคะ ตัวนี้ดูโดยรอบนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ทักมายินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะคะ ของมีสต็อกไว้เต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บส่งให้ได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ตัวนี้นะคะ สนใจทักมานะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าวโพดมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ